สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ยี่สิบ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบเก้า แอดมินให้รูดอยู่ที่ หก กับ เจ็ด นะครับผม สำหรับ หก สายวิ่งสายรูดมา หกเก้า นะครับผม แล้วก็ ศูนย์หก ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับ เจ็ด นะครับผมมา เจ็ดหก นะครับผมในรอบ วี ไอ พี นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ ยี่สิบ ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ สอง แล้วก็ สาม สำหรับ สอง นะครับผม สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า สอง หก แล้วก็ สอง แปด สำหรับ สาม นะครับผมมี สาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม เจ็ด แล้วก็ สาม แปด สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ และก็ ห้า ห้า สำหรับ สาม ตัวนะครับผม หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สี่ และก็ หนึ่ง สาม เจ็ด เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ